กับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเอเบลคโลนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับ รับคนเข้าแคนนะครับ ก็ผมก็ได้ทำการเป็นหัวหน้าแคนนะครับ ก็แคนอีสานกอล์ฟนะครับผมก็ นี่เลยนะครับ วันนี้ผมใจดีนะครับ รับ ทุกแรงเข้ามานะครับ ที่ผมจะรับแต่ แรงแดงนะครับ เวล50ขึ้นไปถึงจะเข้าได้เนาะเพราะว่ามันสูงสุดแล้วนะที่เวล50เนี่ยไม่ได้สูงสุดนะครับ ก็คือมันรับได้แค่นี้จริงๆเวล50 rank Heroic นะครับ ก็คือ rank แดงนั่นเองนะครับ ก็สามารถเข้ามาใน clan ผมได้แล้วนะครับ ตอนนี้สมาชิกนะครับมีอยู่19 คนเท่านั้นนะครับ สูงสุดที่ผมจะรับนั่นเองก็คือ 25 คนนั่นเองนะครับ ไม่งั้น ถ้าครบ25แล้วก็คือ clan เต็มเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากเข้านะครับ ต้องมาเช็ค clan ก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ สำหรับคนที่เข้า clan ผมแล้วนะครับ ก็ จะมีการแจกบัตรสร้างห้องนะครับ แล้วก็เล่นกับลูกแคนนะครับ แล้วก็ เล่น1-1กับลูกแคนหรือไม่งั้นก็เล่น4-4เล่นแรงกับลูกแคนนะครับ พี่คนนี้เลยนะครับ ก็คือพี่ปิมนั่นเองนะครับ เป็นพี่ของผมเอง เขาเป็นรองหัวหน้าแคนนะครับ ก็ที่ผมเป็นหัวหน้านะครับ เขาไม่อยากเป็นหัวหน้าก็ พี่คนนี้นะครับ จะให้แจกบัตรสร้างห้องก็แล้วคือพี่คนนี้มีบัตรสร้างห้องนะครับ พี่คนนี้มีบัตรสร้างห้อง ก็เลยไปถามพี่เขาดูนะครับ ก็ พี่เขาเนี่ยบอกว่าจะแจกบัตรสร้างห้องเล่นกับลูกแคนนะครับ ส่วนพี่คนนี้ผมจะลองไปถามเขาดูนะครับ เขาจะเป็นคนเช็ค clan สำหรับคนที่อยากเข้านะครับ ต้องมาเช็ค clan ก่อนนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างคลิปเลย นะครับ ก็คือผมเนี่ยจะรับคนเข้าแคนนะครับ แต่ทุกคนต้องมาเช็คแคนกับผมก่อนนะครับ ไม่ใช่กับผมกับพี่คนนี้นั่นเองเดี๋ยวผมจะลองบอกพี่ผมดูว่า แล้วผมจะถามพี่คนนี้นะครับ ผมจะถามพี่คนนี้ดูบอกว่า จะให้พี่เขาเนี่ยเป็นคนเช็คแคนแล้วก็ไปถามพี่ของผมนะครับ บอกว่าเตรียมพร้อมรับ แจกบัตรสร้างห้องนะครับ ก็ โอเคนี่เลยนะครับสำหรับคนที่อยากเข้านะครับ rank Heroic เวล50ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเข้าได้นะครับ วันนี้ผมใจดีนะครับ รับทุก rank เข้ามาเลยนะครับ บางอันผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ใจดีนะครับ รับทุก rank เข้ามาเลยนะครับ rank bronze rank gold อะไรประมาณนั้นเข้ามาได้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามไปกับที่ช่องก็เอเบลโคโลได้นะครับ